ยังของอยู่กับผมแชมป์นะครับแล้วก็ปักปู๊ดนั่นเองเนี่ยเจอกันแบบว่าโอ้โหมาสักพักหนึ่งแล้วนีฮะแล้วก็ที่สําคัญคือตอนนี้ฮะเราอยู่ในบรรยากาศของโฮมสเตย์ใช่ไหมบรรยากาศดีมากแล้วก็ต้องบอกทุกคนนะฮะว่าสถานที่ก็คือดีแล้วก็แบบไม่เหมือนที่อื่นเลยนะฮะอยากจะรู้ว่าความเป็นมาเป็นไปยังไงในการทำโฮมสเตย์ที่นี่ครับก็มาจากตลาดน้ำอะค่ะคือเปิดตลาดน้ำปุ๊บคนถามเลยครับ ไม่มีที่พักเหรออ่าก็าเ,าเลยมีการเรียกประชุมครับทั้งหมู่บ้านนะคะคเพราะว่าทางนายกเนี่ยบอกว่าไม่มีหมู่ไหนเหมาะเท่าหมู่ป้าหรอกหมู่ป้าต้องไปจัดเรื่องโฮมสเตย์นะคะคเพราะว่าหนึง่งรถเข้าไม่ถึงต้องเดินเดินอย่างเดียว นะคะแล้วก็บรรยากาศยังเป็นธรรมชาติอยู่ริมแม่น้ําอยู่อากาศดีมากค,ค่ะแล้วก็มีบ้านริมแม่น้ําด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดกันแล้วก็มีการประชุมตอนนั้นประชุมเสร็จก็ส่งประเมินมาตรฐานครับเพราะว่าเราจะมาเขียนว่าโฮมสเตย์โฮมสเตย์มันไม่ถูกกฎหมายะนะคะก็ต้องประเมินมาตรฐานมาตรฐานโฮมสเตย์ก็มี3 0มสิบสองตัวชี้วัด10มาตรฐาน สิ่มาตรฐานต้องทําให้ผ่านตามมาตรฐานเขาซึ่งที่นี้ผ่านหมดป้าก็มานั่งดูเลยมาตรฐานมีอะไรบ้างแล้วก็ประชุมชาวบ้านที่จะทําเรื่องโฮมสเตย์ก็เรียกมีคนสนใจเจ็ดหลังที่จะทําพอเรียกประชุมเสร็จก็ให้เขาดูตามมาตรฐานว่าที่พักต้องแข็งแรงไม่ใช่เหยียบบันไดปุ๊บบันไดพังสมเสียงมากชีวิตอะไรอย่างนี้พี่นอนต้องสะอาดไม่ใช่นอนไปเหม็นอะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็อาหารต้องปลอด ปลอดสารพิษอะไรเงี้ยคือคือเขาจะมีตัวกฎอยู่เลยว่า10มาตรฐาน32ตัวชีวะป้าก็ทำไปตามนั้นแล้วให้กรมมาพิจารณาตรวจประเมินค่ะป้าประเมินมาได้ทั้งหมด5ครั้งแหละ5ครั้งค่ะก็ครั้งละ3ปีอ๋อสปีประเมินที3ปีประเมินทีอ่านับไปก็แล้วกันว่ากี่ปีแล้วอ่าก็เนี่ยค่ะแล้วก็ผ่านมาตรฐาน มาตรฐานไทยครับมาตรฐานอาเซียนว้าวค่ะมีใบรับรองการันตีรับรองการันตีแล้วก็เป็นที่หนึ่งของภาคกาง ป้าได้ไปดูงานญี่ปุ่นไปมาแล้วเมืองที่กําลังน้ําท่วมน,นั่นแหละ <c oughs> <c oughs> ไปมาแล้วแล้วก็เอากลับมาพัฒนาชุมชนต่อ <c oughs> คือชอบมากๆที่นี่คือเหมือนกับว่ามีการต่อยอดพัฒนาเรื่อยๆแล้วก็เหมือนกับศึกษาด้วยตัวชุมชนเองนะฮะว่ามีแนวทางมาตรการยังไงเพื่อให้แบบว่าการเรอนโฮมเซได้รับมาตรฐานแล้วก็ประสบความสําเร็จนะฮะเป็นการร่วมมือเป็นวิสาหกิจชุมชนคือทําให้ชาวบ้านเนี่ยเขามีรายได้ทุกอย่างแบ่งให้ชาวบ้านหมดนะก็ รับร่วมการป้าก็ได้ด้วยเขาก็คือป้าผู้ประสานงานก็ได้มีบ้านพักก็ได้ก็คนตางรายได้าต่างคนต่างมีรายได้ก็รับร่วมกันครับและอย่างได้ข่าวว่าที่นี่มีรางวัลการันตีด้วยใช่ไหมครับค่ะก็มีรางวัลรางวัลของโฮมสเตย์จเด่นนะคบของภาคกลางแล้วก็มีรางวัลฮาเซียนซึ่งน้อยน้อยนักที่จะได้ใช่ไหมคะก็เราทําผ่านเหมือนกันค่ะแล้วก็ยังมีรางวัลที่จะแต่หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่ ปลอดนะคะไม่มีสุราไม่มีบุรีไม่มีเล่านะคะก็เป็นหมู่บ้านสินห้าด้วยหมู่บ้านสินห้าด้วยนะฮะเรียกได้ว่าจะมีทั้งมาตรฐานแทั้งรางวัลการันตีขนาดนี้อยากจะทราบครับว่าที่นี่มีจุดเด่นยังไงบ้างครับจุดเด่นก็คือหมู่บ้านนี้จะอยู่กันมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วก็ยังเป็นธรรมชาติแล้วก็มีแม่น้ำล้อมรอบแล้วก็มีสวนที่เป็นโอโซนนะคะถ้าใครไปอยู่ที่นี่แล้วก็จะมีความสุขครับ แล้วก็อย่างที่คุณต้าบอกเลยครับว,ว่าวิถีของคนในชุมชนที่นี่หายากจริงๆกับหมู่บา้านสินห้าไม่ใช่ว่าจะแบบง่ายๆนะครับต้องมีเขาเรียกว่าอย่างนโยบายแล้วก็ต้องมีการร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ร่วมมือกันทําแล้วก็ได้ข่าวว่าโฮมสเตย์แห่งนี้มีกิจกรรมมากมายทีเดียวใช่ไหมครับค่ะ,ะมีเย <laughs> อะา้ากม,มีความสนใจมีทั้งมีนวดประครบ <laughs> คมีทำขนมถ้วยครับคือภูมิปัญญ,ญาภูมิปัญญ,ญาภูม<อ>ิปัญ,ญญาดั้งเดิมคุยกิจกรรมดีๆแบบอยากทำมากเลยครับคุณป้าครับ เดี๋ยวป้าจัดให้โอเคครับ okay, ไปกันเลยฮะและตอนนี้ครับที่เราเห็นบรรยากาศฟินๆนะฮะข้างหลังผมเป็นแม่น้ำเจ้าพยานะครับเราอยู่ที่ร้านนี้เลยครับร้านบ้านขนมถ้วยแม่ประคองนะฮะคือร้านนี้มีข้อดีตรงว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ใครที่อยากจะสนใจการทําทขนมต่างๆนะฮะแล้วก็ใช้พลังงานคือแบบว่าเขาจะมีเตาที่เซฟพลังงานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็งดใช้สารเคมีด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนนะว่ารสชาติของขนมได้ข่าวมาว่า อร่อยมากจริงๆเลยเลยครับขนมถ้วยนีย้มาพอดีเลยทีเดียวนี่ฮะดูหน้าตาสิครับไม่ได้เลยฮะขอชิมสักหน่อยเลยครับเป็นไงบ้างคะอร่อยไหมครับอร่อยครับเออือมเป็นจริงครับครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในอีกหนึ่งฐานการเรียนรู้นะฮะที่บอกเลยว่า ชอบบักทีเดียวนะฮะแล้วก็เชื่อว่าใครที่มาบางกะเจ้าหรือว่าตลาดบาง้ำพึ่งก็ต้องชอบเช่นเดียวกันบอกว่าบางที่ขี่จักรยานไปเดินไปรู้สึกเมื่อยต้องมาที่นี่เลยครับที่ทัญ,ญพืชประครบภูนสุขเลยก็ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ติว๋วไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะพี่สิริพรภูนสุขนั่นเองสวัสดีครับ <c oughs> พี่สิริพรก็คือคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนคิดก่อตั้งแบรนด์นี้เลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ <c oughs> มีที่มาอะไรยังไงบ้างครับ ก็ตอนแรกเนี่ยค่ะคทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะแล้วก็แบบเอาไปเรียนแพทย์แผนไทยอย่างเงี้ยค่ะคก็ชอบเกี่ยวกับสมุนไทยแล้วก็เลยเอาพวกสมุนไพรยในครัวเรือนเนี่ยค่ะมามาหั่นแล้วมาตำม,มาไปนึ่งซึ้งแล้วก็ไปประครบให้เพื่อนๆที่โรงพยาบาลแต่ตอนี้มันเกิดว่ามันเ,เธอเสื้อผ้าคนไข้ตักงไปเอมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำยังไงดีที่มันจะให้มันไม่ ไม่เธอเสื้อผ้าแล้วอะไรเรื่องของสเตล์เรื่องของความสะอาดฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดค้นตัวรูปแคบพัญยพืชขึ้นมานี้คือแบบเดิมแบบเดิมเลยแบบเดิมก็คือจะเป็นประมาณนี้นะที่เราเห็นเห็นกันนะแต่ว่าอันนี้คือเป็นการพัฒนาสูตรเล้วก็พัฒนาดีไซน์ด้วยดูจากสีสันแลวก็ความกระทัดรัดนี่ดูทันสมัยมากๆทีเดียวนะฮะ หนาทีในไมโครเวฟค่ะหนาทีสามารถช่วยอะไรได้บ้างครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นกดจุดต่างๆที่โรงพยาบาลใช้ในเรื่องของประคบเต้านมหลังคลอดเขาให้เรียกน้ำนมเขตัวเองดูสังเกตนีฮะก็คือกดจุดต่างๆทำให้ให้กล้ามเนื้อที่แข็งตัวเนี่ยคลายสบาย สารสูนอุ่นๆหอมด้วยหน้านี้คือเล่นโทรศัพท์กันเยอะเคอะแข็งหมดแล้วก็เลยอยากจะให้ใช้ตัวนี้ค่ะนี่เลยครับสีสันสดใสใช้ในเพียงแค่2นาทีค่ะแ้วก็เอามาอย่างนี้ใช่ไหมครับสารสูนอุ่นๆหอมๆผ่อนคลายใช่แล้วมันจะถอดซักได้ในเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับอย่างชิ้นหนึ่งนี่อยู่ได้นานไหมครับความร้อนอยู่ได้ สองนาทีเนี่ยร้อนได้หนึชั่วโมง <หา S 2> แต่อายุการใช้งานใช้ได้แบบว่า365วันเลยใช้ได้1ปีเลยค่ะไม่ธรรมดาเพราะว่าได้ข่าวมาว่าได้รับรางวัลมามากมายไก่กองทีเดียวใช่ไหมครับรางวัลอะไรบ้างครับก็ <หา S 2> <ๆ>เป็นโอท็อปเป็นรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ KBO ค่ะ เป็นรางวัล Knowledge อ a s e d ในงานศิลปชีพปฏิไทยโอ a อ d เก้าไกลด้วยพระบารมีค่ะก็ต้องบอกว่าจาก76จังหวัดสมุทรปราการคว้าที่1มาได้เราได้ที่1จาก7 7จังหวัดไม่ธรรมดาจริงๆเนี่ยฮะแล้วอยากแนะนําตัวนี้ด้วยค่ะมันจะเป็นตัวคู่กันมันเป็นแบบคือใส่ทั้งคอตรงนี้ใช่แล้วก็ลดพุงตรงนี้เลยลดพุงด้วยนี่เชื่อว่าตอบโจทย์คนยุคนี้มากๆโดยเฉพาะคนที่ทํางานออฟฟิศ เมื่อกี้พี่ติ๋วกระซิบบอกว่าเนี่ยช่ววันเนี่คนเปโรคออฟฟิศซินโดรมกันเยอะมากก็เลยเกิดเนี่ยเกิดไอเดียในการคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาซึ่งใส่แล้วสุดผ่อนคลายและก็เนี่ยไม่ต้องอะไรมากคือลดทั้งพุงแล้วก็ผ่อนคลายเรื่องแบบปวดคออะไรอย่างงี้ด้วยอสะบักอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เลื่อนไปตามอิวมัดได้เลย แต่บางคนที่หลังคลอดเนี่ยค่ะเขาจะแผนการอยู่ไฟม,มันก็คือใช้ได้ดไดเลยทันทีไม่ต้องรอหนึ่งเดือนคือมันเบิร์นไขมันหรือให้มดลูกเข้าอุ่ได้เลยว้าวใช่บางคนใช้นั่งทับนะคะเพื่อให้ก้นเราเนี่ยคลายตัวและให้เลือดวิ่งไปเลี้ยงตามขาได้เลือดลมก็ดีขึ้นด้วยอย่างนี้มีแผนการต่อยอดอีกไหมคะว่าออนาคตจะเป็นในรูปแบบไหนหรือมีการพัฒนาอะไรบ้างอีกก็อยากจะให้มันเล็กลงแล้วก็ เป็นโอท็อปขึ้นเครื่องหรือรออกต่างประเทศโดยที่เราไม่ต้องยกหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกว่าแอบแอบแ,บแ,บแบอบไปายังไม่ได้ออกยังไม่ได้ออกอะไรนะก็คืคอแบบว่าดีไซน์เก๋มากก็คือ,อ,นนคอใช้ปิดตาแบบอุ่นๆนะคะแบบว่าทําให้หลับสบายทําให้เลือดมาเลี้ยงตาพวกที่ตาดูจอคอมพิวเตอร์มากๆแล้วก็แบบตาเริ่มแบบใส่ตาสัร้าใส่ตายาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ตัวนี้ปรับให้เลือดลมในลูกตาไหลยอยากจะบอกว่าตอนนี้ฟังแล้วรู้สึกเนื้อตัวสั่นมากทีเดียวฮะอย่าตะลองแล้วครับพี่ติวครับะะช่วยเทสให้ผมได้ไหมฮะได้ค่ะลืมท่านะครับอันนี้ก<ะ>็จะเป็นแบบสบายสบา แต่ถ้าเกิดว่ามีอยากจะได้5่ากายภาพบำบัดง่ายๆนะคะ,คะสุดก็ไปใน YouTube ค่ะมี YouTube ด้วยชานอลไหนครับทันพืชประคอบคุณสุขปุ๊คชื่อตรงๆเลยใช่ในนั้นก็จะมีวิธีการเรียนรู้ตั้งแต่ใส่ไมโครเวฟจนกระทั่งกายภาพบำบัดต,ต,ตัวเองตั้งแต่ขาเอวคอด้วยตัวเองที่บ้านได้ง่ายๆเรียกว่าม a s สัตว์แอทโฮมเลยอย่างนี้เขาจะสามารถติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างครับถ้ากดคนที่อยากจะมาเรียน เข้ามาทางเพจรูปประคบสมุนไพรตลาดน้ำบาานำพึ่งค่ะในเพจก็มีติดต่อได้โดยตรงเลยเบอร์อะไรครับพี่ติ๋วครับ0 8 4ค่ะ0ูน2 6 6ค่ะศ่นนะฮะใครที่อยากจะเรียนรู้นะวิธีการนวดหรือว่ากรรมวิธีต่างๆในการที่จะผ่อนคลายนะฮะรวมถึงนวัตกรรมที่พี่ติ๋วเนี่ย คิดคนด้วยตัวเองเลยนะฮะก็สามารถมาได้ที่นี่แหละครับแล้วก็วันนี้บอกเลยว่าสบายมากๆนะฮะขอ,อนวดต่อกันละกันนะฮะใครที่สนใจนะฮะอยากจะบอกว่าสถานที่แห่งนี้ชุมชนแห่งนี้ยังมีเรื่องราวมากมายให้คุณได้ติดตามอยู่นะฮะในหลากหลายตอนต้องติดตามกันครับ